ชาวบ้านอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ฮะเรารู้แล้วว่าสินค้าเราดีมากๆนะฮะวันนี้ครับนอกจากสินค้าเราดีแล้วมีโครงการแจกฟรีแบบไม่อั้นด้วยนะฮะฉะนั้นพอท่านสมัครเข้ามาปุ๊บท่านใช้โครงการตรงนี้ได้เลย แต่วันนี้ครับแผนการตลาดเราเป็นแผนการตลาดที่ดีที่สุดและก็เยอะที่สุดในประเทศไทยนะเรามีโบนัสค่าแนะนำสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกท่านนะเพราะเราจ่ายถึงห้าชั้นลึกนะลูกหลานเหลนโหลนหรือนะครับชั้นลูกจ่าย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะชั้นเหลนชั้นโหลนแล้วก็ชั้นลื้อจ่ายอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งหมดสูงถึง สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ท่านรู้ไหมฮะที่ผมบอกว่าชั้นลูก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่พอถ้าเรามีสามรหัสแบบนี้นะครับแล้วนะครับสามรหัสจะเป็นชื่อเราหมดเลยนะชื่อนายกนายกนายกหรือพี่จุ๋มพี่จุ๋มพี่จุ๋มจะเป็นชื่อเราหมดเลยนะแต่ผลปรากฏว่าเวลาเราไปแนะนำนะครับนายรวยมาหนึ่งคนนะเราไปเจอคนรวยเราแนะนำนายรวยนะมาหนึ่งคนนะครับอ่าสมมติว่าเป็นนายอ่าเป็นกอไก่นะครับนะแต่เราใช้รหัสที่สองแนะนำนะครับซึ่งรหัสที่สองนายกอไก่จะเป็นลูกของรหัสที่สองนะฮะเราจะได้ค่าแนะนำสูงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้านายกอไก่เนี่ยครับตัดสินใจลงตำแหน่งพาราไดซ์นะครับเหมือนเราเราลงพาราไดซ์เราแนะนำนายกอไก่ลงพาราไดซ์เหมือนกันเราได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราจะมีโบนัสค่าแนะนำชั้นลูกถึง สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทนะครับเสร็จแล้วนะครับนายกอไก่นอกจากเป็นลูกของเราในรหัสที่สองแล้วเขายังเป็นหลานในรหัสที่เท่าไหร่ฮะรหัสที่หนึ่งรหัสที่หนึ่งบริษัทจ่ายค่าแนะนำอีกนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นนะพาราไดซ์คือ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนเราจะได้เงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ฮะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำคนหนึ่งคนเนี่ยเราจะมีโบนัสค่าแนะนำสูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นตำแหน่งพาราไดซ์เราจะมีโบนัสค่าแนะนำสูงถึง สี่พันห้าร้อย บาทนะนี่คือแนะนำหนึ่งคนนะพอแนะนำอีกหนึ่งคนนะฮะพอแนะนำหนึ่งคนนายขอไข่นะอันนี้นายรวยอันนี้อาจจะเป็นนายเศรษฐีนายอะไรก็ว่าไปลงพาราไดซ์เหมือนกันครับฝั่งนี้ได้ สี่พันห้าร้อย ใช้รหัสที่สองแนะนำฝั่งนี้ใช้รหัสที่สามแนะนำได้เท่ากันไหมฮะ ได้ สี่พันห้าร้อย เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นแนะนำซ้าย สี่พันห้าร้อย ขวา สี่พันห้าร้อย รวมเป็นเท่าไหร่ฮะ เก้าพัน บาทนี่แค่ค่าแนะนำข้อเดียวนะรวยไหมฮะ
รวย
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสุดยอดค่าแนะนำของเราครับ
โอเคเอาปรบมือ